เอ้า พี่เลียว
ดามากับพี่หน่อย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
พี่บอกให้มาก็มาดิ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ผมว่าพี่ใจเย็นก่อนดีไหมครับ
โทษนะแบงค์ พี่ไม่ได้คุยกับแบงค์ว่ะ
พี่มีอะไรไม่พอใจผมหรือเปล่าครับ
ปล่อย
แน่ใจใช่ไหมครับ ว่าเรื่องที่จะคุยกับอันดาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องผม
ถ้าใช่แล้วมันจะทำไม
ถ้าใช่ ก็พูดตรงนี้สิครับ ไม่ใช่ไปทำลับหลัง เหมือนตอนที่พี่แอบดูมือถือผมเมื่อเช้า
ปล่อย
เฮ้ย ทำอะไรน่ะพี่เลียว
มากับพี่